สวัสดีครับ ต้อนรับเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาแล้วครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก่อน Boxing Day ก็คือเดือนนี้ครับ พอปีจะเข้าปีใหม่จะมี Boxing Day เตะแล้วเตะอีกเตะแล้วเตะอีกอะไรประมาณนี้ครับ ทีมก็จะล้าๆกันอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะแมตช์ที่ สิบสี่ทับสามสิบแปด เนี่ย ใครเจอใครบ้างนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับ สี่ทุ่มของวันเสาร์ ตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตัน วูฟนี่เพิ่งแพ้ฟูลแลมมานะครับ เบิร์นลี่ ชิงพื้นที่โซนตกชั้น เพื่อหนีโซนตกชั้นนะครับ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ คู่ดึกๆข้ามมาวันอาทิตย์นอตติงแฮมฟอเรสต์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ย ถูก epl ตัดไป สิบ แต้มเลยอยู่รองบ๊วยนะครับ ต้องชิงพื้นที่เพื่อหนีตกชั้นให้ได้นะครับ คู่ต่อมาครับ คู่ดึกเลยครับตีสามนิวคาสเซิลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนเชสเตอร์นี่เพิ่งเสมอกาลาตาสลายมานะครับ ก็ต้องไปลุ้นกัน กับบาเยิร์นมิวนิกในนัดสุดท้ายของบอล ยู ซี แอล นะครับ อ่า วันนี้จะพบกับนิวคาสเซิลก่อน เชลซีต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ ลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลม เจ้าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ บอร์นมัธพบกับแอสตันวิลล่านะครับ คู่สุดท้ายของ ของนัดที่ สิบสี่ ของประจำสัปดาห์นี้แมนซิตี้พบกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับห้าทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์นะครับ อ่าครับเรามาดูกันนะเรามาลุ้นกันนะว่า อันดับจะขยับไปขนาดไหนนะครับ ลิเวอร์พูลจะชิงความได้เปรียบขึ้นไปลำดับที่หนึ่งกับแมนซิได้หรือเปล่านะครับ คือไปชิงกับอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลยืนอยู่ตอนนี้ แล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ที่สองที่สาม ตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับ ก็ คือลำดับที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ยจะไปยูฟ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูลำดับตารางกันนะครับผม เอ่อแมตช์แมตช์นิวคาสเซิลกับแมนยูเนี่ยต้องช่วยกันเชียร์นะครับผม อ่ะเรามาดูตารางกันดีกว่าครับ อาร์เซนอลนะครับ แข่ง สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อยู่เอ่ออยู่คะแนนที่ สามสิบ คะแนนนะครับลำดับที่หนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่สอง แข่ง สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ สอง ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ ตามด้วยลิเวอร์พูลแข่ง สิบสาม ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง อยู่ ยี่สิบแปด แต้มนะครับ ลำดับที่สี่ แอสตันวิลล่าแข่ง สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม อยู่ ยี่สิบแปด แต้มนะครับสเปอร์นะครับสเปอร์นะครับแข่ง สิบสาม ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สาม ยี่สิบหก แต้มนะครับลำดับที่หกนะครับ กำลังมาแรงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง สิบสาม ชนะ แปด แพ้ ห้า มี ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับ ยี่สิบสาม คะแนน ไล่หลั่นกันลงมานะครับ ไล่หลั่นกันลงมาเดี๋ยวเรามาดู ท้ายตารางนะครับท้ายตารางเนี่ย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เชฟฟิลด์เอเวอร์ตันเบอร์ลี่นะครับ ต้องต้องหนีโซนตกชั้นให้ได้นะครับลูตันเนี่ยมีเก้าแต้มแล้วเชฟฟิลด์มีห้าแต้มเอเวอร์ตันมีสี่แต้มเบอร์ลี่มีสี่แต้มนะครับอ่ะ ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะครับและใครชอบใครนะครับเชียร์ให้สุดใจนะครับผมสวัสดีครับ